ตะแล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เล่นผลไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่หนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับขอเป็นแค่คุณไม่ผิดศีลข้อกาเมครับวางจิตใจให้ balance จิตใจ flow และภาพลักษณ์ดีรับรองปังแน่นอนพอตัวอีกเหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม มันมีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูคุณด้าดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่ลมแรงครับ มีความเป็นผู้นำและรู้จักดีลกับคนเก่งให้เป็นครับแล้วจะปังอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามบ้างนะครับโดยรวมเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดแล้วก็ปังพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถือว่าปังน่าสนใจเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ มีจิตใจอ่อนโยนอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับอดทนทำงานหนักหน่อยพูดจาดีและภาพลักษณ์ดีรับรองปังมากๆปังสุดไปเลยนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเป็นเด่นสุดนะครับอีกก็จะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงเลยครับผมกดเปย์ขายเช่นที่ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามฉันจากรบกวน กดติดตามฉันจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียรหมอเลยนี่ สวัสดีครับ